ตอนนี้ดูงานอีเวนต์เยอะขึ้นเนาะ
ใช่ก็เยอะขึ้นค่ะ
อืมเรา happy ไหมคะ
ก็ก็ happy ค่ะหนูว่าเป็นช่วงช่วงจังหวะแบบว่าพอละครพอละคร on air ก็จะมีแบบงานเข้ามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่า feedback เราโอเคค่อนข้างโอเค
ก็ก็ก็โอเคนะก็ก็ก็โอเค
ช่วงนี้งานเพิ่มมากขึ้นมีแบบเพิ่ม rate rate ค่าตัวด้วยไหม
อ๋อจริงๆแล้วก็ ก็เป็นมาตรฐานของแยมนะก็ไม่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 ได้เยอะมากมันแบบเป็นแสนๆอะไรอย่างเงี้ยก็ธรรมดาค่ะ
อ่าฮะ
ยังเป็นน้องใหม่อยู่ค่าตัวยังเรทกลางใช่ไหม่คะ
ใช ใช่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ
เห็นว่าตอนนี้เราก็มีละครเรื่องใหม่ด้วย
ใช่ค่ะก็หัวใจปฐพีค่ะเป็นละครบู๊เป็นแบบเปลี่ยนแนวไปเลยเป็นบู๊แล้วก็ยังก็คู่กับพี่ปอทฤษฎีค่ะ
ถ่ายทำถึงไหนแล้วคะ
เพิ่งเริ่มถ่ายเพิ่งเปิดกล้องไป ถ่ายประมาณสี่คิวเองค่ะ
เรื่องนี้เป็นนางเอก
ค่ะ
เป็นสองคู่ค่ะจะมีพี่ไมค์แล้วก็สายไหมค่ะ
อ๋อเรา
จะเป็นสองคู่
เป็นสองคู่
กับการแสดงดู บู๊เป็นยังไงบ้างคะเราไปฝึกทักษะมานานไหม
ก็ไปฝึกมาบ้างแต่ว่า ค่อนข้างหนักใจ <laughs> เพราะว่าเหนื่อยมากแล้วก็ยังเป็นคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายด้วยแล้วก็คือพี่ปิ่นอยากให้หนูแบบว่าดูแบบแข็งแรงกระฉับกระเฉงอะไรเงี้ยแล้วก็คงหนักเหมือนกัน
แอบไปฟิตร่างกายออกกำลังกายเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ก็มีแบบไปต่อยมวยบ้างอืม
กับพี่ปอเข้าขากันได้ดีมากแค่ไหน
เพิ่งเพิ่งอ่าเข้าฉากแค่ฉากเดียวอืมแต่ก็ happy ค่ะ happy ที่ได้ร่วมงานกับพี่ปอ
โดนแกล้งไหมคะ
พี่หมอแกล้งไหมคะ
ตอนนี้ยังค่ะตอนนี้ยังแต่ไม่รู้ว่าในอนาคตจะเป็นยังไง
ดูเหมือนแบบทุกเรื่องที่เราเล่นประกบพระเอกจะแบบอายุห่างค่อนข้าง
เก่ง
มากกว่า
เยอะ
ก็ดีค่ะก็ดีก็เป็นช่วงที่ หนูเป็นช่วงเพิ่งเหมือนเข้ามาถ่ายละครใหม่ๆแล้วก็อยากจะเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆคู่กับคู่กับรุ่นพี่ก็ดีจะได้แบบสอนเราได้
อืม จะมีโอกาสแบบเราก็ได้เรียกกันไหมพระเอกแบบวัยใกล้เคียงกัน
อย่าง
อันนี้ก็ต้องให้ผู้ใหญ่ <laughs> ให้พิจารณา
แต่ผู้ใหญ่ให้โอกาส
ใช่ค่ะ
แยมค่ะล่าสุดมีกระแสมาออกมาว่าเราสนิทกับไมค์มากในกองละครไมค์พิรัชต์นะคะ
หนูยังไม่ได้เจอพี่ไมค์เลย
ชอบเสียงคำถามมาก
เออเคยเจอกันไหมคะ
หนูแค่เจอที่อ่าถ่ายเอ้ยซ้อมบูแต่ไม่ได้สนิทขนาดนั้นมาจากไหนอะ
เออ มีกระแสออกมาแบบนี้กลัวเขาจับคู่เรา
เออเออ
ไม่หรอกไม่หรอกอืมไม่ใช่คู่หนูด้วยละคร
เออไม่อาจจะร่วมงานกันแล้วแอบไปสนิทกันอะไรอย่างนี้
อ๋อ คืออะไรไม่ไม่ไม่มีค่ะไม่มีตอนนี้ยังไม่มี
เออ
ได้เข้าฉากกันบ่อยไหมคะกับพี่ใหม่
พี่ไมค์จากจากที่อ่านในบทก็มีก็มีเข้าฉากด้วยกันแต่ว่า ตัวจริงยังไม่ได้คุยอะไรกันมาก
อืมกดดันไหมคะคนจับตามองจะถ่ายทำ เขาร่วมงานกับพี่ใหม่อะโอ้
จับตามองขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ก็จับตาทำไมอะ ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
เออ
ชิว
ด้านเราก็ ด้านเราก็ไม่มีหนุ่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อะไรนะ
ตอนนี้มีหนุ่มคุยอยู่หรือ
มี
อ๋อไม่ตอนนี้ไม่มีค่ะ
เปล่าคะ เป็นเพราะว่าอะไรคะกลัวเรตติ้งไม่ดีหรือว่ายังไงเอ่ย
อ๋อหนูก็บอกไม่ได้หรอกว่าเป็นเพราะอะไรเพราะเราก็ไม่รู้ทำไมไม่มีหนุ่ม
คือเราเปิดหรือเปล่าคะหรือว่าเราไม่อยากที่จะมีตอนนี้
<laughs> หนูเฉยๆค่ะหนูยังไงก็ได้เข้ามาก็คุยได้ไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะตอนนี้ก็จะเปิดเทอมแล้วด้วยอืม
ไม่มีใครคุยไม่มีใครจีบเลยเหรอคะหรือว่าเราลืมเรื่องนี้
อืมคงมีก็มีคุยบ้างแต่ว่าไม่ได้คุยแบบจีบอะค่ะเขาจีบหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าแต่ว่าหนูรู้สึกว่าไม่ได้จีบ
แล้วตอนนี้กับการเตรียมตัวเป็นเฟรชชี่เป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นอะเพราะรู้ว่าต้องเรียนไปด้วยถ่ายไปด้วยก็ตื่นเต้นเหมือนกันแต่ว่าหนูก็พอแบ่งเวลาได้ดีเหมือนกัน
อืมแล้วเราจะพอมีเวลาแบบเคลียร์คิวระหว่างการเรียนแล้วก็ถ่ายทำละครด้วยไหม
หนูก็คุยกับโรงเรียนไว้แล้วค่ะว่าอาจจะเป็นยังไงแบ่งยังไงอะไรอย่างนี้แล้วก็คือตกลงกับทั้งสองฝ่ายไว้แล้วก็โอเค
อันนี้ยังเรียนที่ศิลปากรที่ธรรมศาสตร์
ใช่ค่ะไม่ที่ธรรมศาสตร์
อ่ารับน้องมาหรือยัง
อ่าไม่รู้เรียกว่ารับน้องหรือเปล่าแต่ว่าไปเข้าค่ายกับทางคณะมาแล้วก็อาจจะรับน้องแล้วก็ได้
เป็นเฟรชชี่เลย